ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะ ค่ะเป็นจังไดเนาะทางบ้านกะคงจะถูกกับแม่ครูอยู่เนาะค่ะ9 93แม่ครูจะเน้น93กับ95เนาะค่ะ ถ้า0แม่ครูจะเน้นแค่ แม่ครูเน้นหาคู่เนาะค่ะแม่ครูจะเน้นหาคู่แม่ครู90 70 30แต่ถ้าเป็น9แม่ครูจะเน้น95กับ93เนาะค่ะ อย่างที่บอก ทุกคนฝันจำความฝันที่แม่ครู ฝันว่าปู่บอกว่าหมอลำที่เจ้าจะให้ปู่ไม่ต้องนะเนาะค่ะบ่ต้องเพิ่นว่าให้เอาไปถวายพระในเดือน3เนาะค่ะ แม่ครูก็เลยตีเป็น903เพราะได้เดือน3เนาะค่ะเดือน3เวลาเราจะเขียนเราต้องเขียน0เพราะท่านพา แม่ครูเดินอ้อมโบสถ์เนาะค่ะปู่กับพระอาจารย์พาแม่ครูเดินรอบโบสถ์3รอบเนาะค่ะแม่ครูก็เลยเป็น903เนาะค่ะ อัน07นี่อีกตัวหนึ่งคือตอนที่เพิ่นจ้างหมอลำมาอยู่ที่ตอน บุญพเวทเอ้ยไม่ใช่ค่ะบุญกฐิน บุญกฐิน770เนาะค่ะ70แม่ครูก็เลยเอาลงน้ำเนาะค่ะตัวนี้แม่ครูสื่อตะตองวดเลยเนาะค่ะ แม่ครูสื่อตะตองวดไว้เนาะค่ะนี่แหละค่ะแล้วทีนี้เมื่อคืนนี่แม่ครูฝันเห็นนาคสองตนซึ่งเห็นอยู่เทิงๆผุนแม่ค่ะอยู่เทิงๆแล้วก็ล้อมบ้านปู่สององค์เนาะค่ะ เลขของปู่นะคะสังเกตมึงตัวที่นี่ก็เป็นน้ำกันเบิดเลยได้ค่ะถ้าเราตัดตัวนี้เนาะ ลามือสุดท้ายที่แม่ครูฝันเนาะค่ะ อันนี้ที่ให้ต่อ ที่เพิ่นให้ชุดแรกเนาะค่ะแม่ครูกันได้ไล่สดให้ทุกคนเห็นเนาะค่ะ93 97 90เนาะค่ะ09 07เนาะค่ะแล้วก็03แม่ครูจะเน้น2คู่ในนี้เนาะค่ะก็คือ93กับ70ที่แม่ครูเน้นมากที่สุดเนาะค่ะในนี้เนาะค่ะพอ แม่ครูฝันเนาะค่ะแต่งใดแม่ครูก็ยังเอา07อยู่เด้พอ เพิ่นบอกว่า ให้เอา07ออกนอกกรอบเนาะค่ะให้เอาออกนอกกรอบเพราะเป็นอย่างเพิ่นจังให้เอา07ออกนอกกรอบนี่ค่ะ อันนี้ตอนนี้ตอนที่แต่งขันเนาะค่ะเพิ่นว่า มันคุยกันอยู่ ปู่ยังว่าหันเนี่ยมั่นใจเนาะค่ะเดี๋ยวค่อย ค่ะ และที่นี่เพิ่นก็เปลี่ยนเนาะค่ะเพิ่นเปลี่ยนเอาเกตมาไว้เอา3ออกนอกเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวให้ปู่ดูก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เขายังบ่ทันได้เคลียร์กันลงโตเนาะค่ะ ปู่ก็ยังเห็นมี0มี9เนาะค่ะมี7กับ3ที่เพิ่นยังบ่แน่ใจเพิ่นเห็นบ่คะเพิ่นจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะค่ะ แล้ว ทุกคนจำแม่ครูฝันได้บ่คะเพิ่นบอกว่า ให้เอา07ออกนอกกรอบเนาะค่ะแต่แม่ครูก็เข้าใจอยู่ว่า07จะออกไหมเนาะค่ะแม่ครูก็เลยเน้น07นำ ทีนี้แม่ครูก็เลยเน้นที่เนาะค่ะ เน้น3คู่เน้น5คู่เนาะค่ะแม่ครูจะเน้น5คู่คือ03 09 07และก็93 95เนาะค่ะเขาผู้ใดเห็นไลฟ์สดของแม่ครูแม่ครูจะเอาแค่5คู่เนาะค่ะเอาแค่5คู่คือ03 07 09เนาะค่ะ แล้วก็59 93เนาะค่ะที่แม่ครูได้ ถ้าวินเนาะค่ะถ้าวินเลข3ตัวอยู่ในนี่แม่ครูจะบ่จับให้ได้ค่ะจะบ่จับตัวเลข3ตัวให้เนาะค่ะแต่แม่ครูจะให้ทุกคนจับเอาเนาะค่ะถ้าเกิดแม่ครูจับให้เนาะค่ะตัวเลขที่สำนักอื่นท่านให้มา มันจะหลายเห็นไหมค่ะแม่ครูก็เลยว่า ให้ทุกคนจับเอาเด้อคือ739 039 0แม่ครูบอกสิเนาะค่ะ709 309แม่ครูบอกสิเนาะค่ะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ739เลยเนาะค่ะ ซึ่งปู่เพิ่นกะ แม่ครูจะบอกอยู่เสมอว่า ถึงตัวเลขของปู่จะเยอะความฝันของแม่ครูมันจะลัดเข้ามาลัดเข้ามาจะเหลือตัวเดียวเห็นบ่คะเพิ่นบอกว่าให้เอา07ออกนอกกรอบนะคะให้เอา07ออกนอกกรอบมันก็จะเหลือ93ตัวเดียวเลยนะคะสำหรับผู้ที่บ่เข้าใจเนาะค่ะ แม่ครูก็บ่ค่อยตีละเอียดปานใดหรอกค่ะแต่ว่าแม่ครูก็จะจับให้เนาะค่ะ ขีดเส้นใต้ให้2คู่ทุกคนอย่าบอกได้ค่ะว่า แม่ครูไม่เห็นเลยเนาะค่ะแม่ครูยากยากแม่ครูกับฟ้าวเฮ็ดน้ำปูเนาะค่ะฟ้าวเฮ็ดน้ำปูฟ้าวขึ้นของถวายปูแล้วก็มาฟ้าวไล่สดให้ฟ้าวเฮ็ดคลิปให้เนาะค่ะ ส่วนในกลุ่มแม่ครูก็ส่งให้แล้วเนาะค่ะซึ่งเลขตัวนี้เป็นเลขต่องวดเลยนะคะเลขตัวงวดเลยแม่ครูถูกโดยที่แม่ครูบ่รู้เลยได้ค่ะว่าแม่ครูซื้อ3ตัวเนาะค่ะซื้อ3ตัวเพราะว่าปกติแล้วแม่ครูจะ บ่เป็นคนซื้อเลข3ตัวเนาะค่ะ แม่ครูกับแบบจังได้บูไปซื้อทิมไว้โดนละล่ะค่ะโดนแล้วเนาะจนแม่ครูลืมค่ะ ใครเนาะค่ะ อันนี้บ่แม่นมาขีดที่หลังเนี่ยค่ะ แม่ครูขีดให้ก็คือถ้าใครจะไปเลขวิ่งให้ไป0และ9เนาะค่ะไป0และ9ได้เงินแน่นอนเนาะค่ะสำหรับคนที่ ชอบเลขวิ่งเนาะค่ะก็ให้มาซึ่งมื้อนี้มีคนโทรมาไล่เนาะค่ะขอเลขวิ่งแน่แม่ครูก็ให้0กับ9ไปเนาะค่ะอันนี้คือเลขวิ่งเนาะที่ให้ไปค่ะอีกคู่นึงเนาะค่ะ อันนี้ก็บ่พลาดค่ะหลัก10เนาะค่ะงวดนี้หลักหน่วยหลุดเนาะค่ะ0กับ6คุณตาบอกว่า ตอนนั้นมันเป็น9เนาะค่ะมันเป็น9มันผัดตีเป็นเลข6มันเข้าเลข6ตอนนี้ปู่ให้ คุณตาให้6เพิ่นย่านมันเป็น9เพิ่นเลยเน้นที่9ให้เนาะค่ะ0กับ9เลขหลัก10เข้าทั้ง2ตัวเนาะค่ะ ถึงจะเป็นหลักร้อยตัวหนึ่งแต่ว่าหลัก10เข้าเนาะค่ะเต็มๆเลยเนาะค่ะสำหรับ93ค่ะ จะมีอีกสำนักหนึ่ง ที่บ่พลาดเนาะค่ะ ส่วนเลข การบ้านแม่ครู่กับเขาอยู่เนาะค่ะแต่ว่าการบ้านแม่ครู่จะเขียนผิดเนาะค่ะคือ39เนาะค่ะก็จะเป็นตัวที่เน้นก็คือ39เนาะค่ะตัวเน้นเลยเนาะค่ะแม่ครู่จะเน้นอยู่2ตัวนี้ เนาะค่ะแม่ครู่มั่นใจ2ตัวนี้เนาะค่ะ อ๋อ ปู่สกลค่ะปู่สกลก็ค่อนข้างที่จะ ปัง เดี๋ยวแม่ครู่หาก่อนเด้อค่ะใจเย็นๆ บ่มีลูก ปู่สกลเน้นที่9นะคะเน้นที่9เนาะค่ะอันนี้แม่ครู่บอกแล้วเนาะค่ะว่าบ่แม่นที่เพิ่นเน้นเด้อค่ะตัวนี้เนาะค่ะมันบ่พอเขียนแม่ครู่แล้วอันนี้เนาะค่ะเลื่อนแล้วขึ้นไปไว้เทิงๆตัวที่เพิ่นเน้นที่เสียเพิ่นเน้นคือ93และ95เนาะค่ะซึ่งมันชนกันกับ แม่ครู่เลยเนาะค่ะ993กับ95แม่ครู่เน้นตัวนี้เนาะค่ะแม่ครู่ก็เลยเน้น นี่แหละค่ะปู่สกลไม่พลาดค่ะถ้าเพิ่นบวงสรวงใหญ่ เสียสกลนครท่านบอกว่าแม่ครูจัดเลยจัดหนักเลยเนาะค่ะน่าจะ30ล้านแตกอีกเนาะค่ะแต่ของปูเฮ้ากะ3ตัวตรงๆเนาะค่ะ3ตัวตรงๆปู่ดำ3ตัวแตกทุกคนจำได้บ่คะที่เพิ่นบอกว่า ถ้าทำเทวไลยเสร็จเนาะค่ะปู่จะให้3ตัวเนาะค่ะก็รอคอยจนถึงมือนี่เนาะค่ะก็3ตัวแตกปังเนาะค่ะกะบุญกุศลที่เฮ็ดเนาะค่ะกะขอให้กลับไปกับผู้ที่ <coughs> ร่วมเฮ็ดบุญเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ บุญกุศลที่ร่วมสร้างกับแม่ครูนะคะ ผู้ที่บ่ได้แม่ครูก็เสียใจนำผู้ใดได้แม่ครูก็ดีใจนำแม่ครูเชื่อเนาะค่ะยังเชื่อที่ปู่เว้ากับแม่ครูว่า แม่ครูมั่นใจที่ว่า ถ้าให้ท่านแล้วเนาะค่ะต้องมีมือหนึ่งที่เพิ่นให้เฮาปังๆเนาะค่ะให้ แม่ครูจะชอบให้ก่อนแล้วเอาทีหลังเนาะค่ะถึงสมมติว่าแม่ครูให้ไปแล้วแต่บังเอิญแม่ครูว่าได้ในงวดนี้งวดหน้าแม่ครูอาจจะได้จังสี่แม่ครูคิดจังสี่เนาะค่ะ เพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะค่ะสิ่งที่เราเฮามองไม่เห็นเฮาบ่สามารถที่จะไปลบหลู่เพิ่นได้เนาะค่ะ ดีใจนำเนาะค่ะดีใจกับทุกคู่ทุกคนที่ได้3ตัวของปู่แตกระเบิดเนาะค่ะ ค่ะยังได้กะ แค่กันออกไปเนาะค่ะบอกพี่บอกน้อง พยายามติดตามเนาะค่ะกดติดตามไว้เพราะว่าปู่ดำเนาะค่ะอย่าเผลอถ้าเผลอก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ3ตัวแตกเนาะค่ะ ผู้ใด พ่อแม่จังสี่บอกลูกบอกหลานไว้เด้อค่ะเพิ่นติดตามไว้เพื่อก่อของฟังแล้วอาจจะบ่เข้าใจคือ เด็กน้อยเพิ่นฟังจังสี่เนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูเวลาเพิ่นให้แล้วเพิ่นจะบ่ให้แล้วทิ่มไปเลยนะคะเพิ่นจะคอยมาบอกแม่ครูเรื่อยๆเรื่อยๆถึงบ่ส่งเนาะค่ะถึงบ่ส่งเพิ่นก็จะมาบอกความฝันอย่างง้วนอย่างนี้เนาะค่ะ แม่ครูก็คงจะได้จ้างหมอลำนะคะจะเอาใส่เนาะจ้างหมอลำถึง 20,000 เนาะค่ะหักแล้วก็สิเหลือ 6-7 พันนึงแม่ค่ะ <laughs> โอ้ยจะเอาใส่ละจ้างหมอลำก็ดีใจแท้ว่าใจที่นี่ เอาแม่ครูกับเสื้อคือเก่านี่แหละค่ะเสื้อคือเก่าว่ากว่าจะถึงเดือน3เนาะค่ะก็คงสิได้หมอลำคณะใหญ่ๆคือจังด้วยความฝันอยู่นะคะเพราะว่า เห็นเนาะค่ะเห็นเพิ่น หลายๆคนเนาะค่ะเห็นหลายๆคนเพิ่นฝันเกี่ยวกับแม่ครูเนาะค่ะว่าแม่ครูได้จ้างหมอลำมาอีกคนมากินของเต็มบ้านเนาะค่ะเต็มบ้านเต็มซอยเลยเห็นไหมค่ะนี่แหละค่ะกุศลที่เฮาได้เฮ็ดกับปู่เนาะค่ะแม่ครูก็ยังเชื่อมั่นกับปู่เนาะค่ะโอ้ยเบาเราออกหอนหูวาบวาบเลยเนาะค่ะ ค่ะก็ยังเชื่อมั่นปู่จะประทานพรให้ลูกให้หลานเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้ลูกกราบไหว้เนาะค่ะ ก็ได้ให้สมหวังเนาะค่ะ FC ของแม่ครูทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะบ่ได้หน่อยก็ได้หลายเนาะค่ะบ่ได้หน่อยก็ได้หลาย แม่ครูเชื่อมั่นว่าผู้ที่เฮ็ดน้ำปูเนาะค่ะถึงจะบ่ได้หลายได้น้อยๆแต่ได้เรื่อยๆอันนี้ก็ถือว่าอานิสงส์ ดีที่สุดแล้วเนาะค่ะขอเพียงแต่ว่าบ่ให้อดบ่ให้อยากเนาะค่ะบ่รวยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะบ่รวยก็บ่เป็นหยังแต่อย่าให้ลูกหลานอดอยากก็เป็นพ่อขอแต่ปู่ประทานพรให้ลูกเรื่อยๆ เอาน้อยๆแต่เอานานๆจังเสียเนาะค่ะปู่สิได้บ่เบิดบุญไว้จังเสียเนาะค่ะเฮาจัง แม่ครูก็จะพยายามทำบุญเพื่อจะเสริมบารมีปู่ขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ค่ะ จังใดก็ดีใจกับผู้ที่ได้เนาะค่ะ เสียใจกับผู้ที่บ่ได้เนาะค่ะ สู้ต่อเพราะเฮาเป็นเลือดนักสู้ค่ะ แม่ครูก็จะสู้คือกันค่ะ ค่ะ กะใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะค่ะ ตัวแม่ครูบ่รู้ว่ามันจะออกตัวใด แต่ถ้าปู่บอกอะไรแม่ครูก็จะสื่อให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางแม่ครูและปู่ดำค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ